ต่อไปก็จะเป็นการยกโถฉี่ขึ้นไปเข้า ที่ของมันครับทุกอย่างเราเตรียมการให้หมดแล้วทั้งโถน้ำทิ้งและ ขายึด เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอาเอานี่ก่อนนะอันนั้นที่หลัง ตามอีกตามอีก ตามอีกตามมา ตามมา เดี๋ยว เดี๋ยว ครับ ทับอีกทับอีก
กลับอีกก่อน
ทับอีก
เดี๋ยวโดนมันติดอ่ะ
อย่าเพิ่งใส่ตะขอออกจากขอก่อนเออเออเออ เพราะอันนี้มันโยกขึ้นบนได้ซ้ายขวาได้
อ่ะเดี๋ยวผมดูดูให้ถ้าอย่างนั้นผมเห็น
เห็นไหม
เห็นอ่ะเนี่ยเข้าแล้ว
เอออ่ะ ยกขึ้นไป
นิดนึง โอเค
เป็นไง
ได้
ได้ไหม
ได้ ขยับนะ ติดเลยหรอ
อยู่แล้วได้แล้ว
ข้างบนอ่ะเราต้องขยับ หายอีกก่อน
เออ
มันอ้างอะไรไหม
เออมันอ่านติดปูนขาวเปล่าวะ เหนียวเหนียวได้เปล่าวะ
เออ
ติดปูนขาวตรงหัวน็อตอะ ตรงขอบน็อตอะ มีไหม
ลองใช้แรงหน่อยนะลองดู
มันติด ชนยางแล้ว
อ๋อ
มันจะบีบน็อตเข้าไปก็มันเข้าแล้วเอาน็อตมาใส่
ผมจัดส่งก่อนนะ
อืมเอาตรง มันจะเอาเข้ายากนิดนึงนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องระมัดระวังอย่าให้มันแตกนะครับ เป็นไง
ลองเลย ติด อืมได้ ตั้งตรงไหนได้บ้างนี่เหรอ อืม
โถฉี่รุ่นนี้ไม่มีท่อ อุปกรณ์ท่อชาร์จนะท่านผู้ชมมันจะเป็นชุดในตัวของ โถฉี่เลยเป็นเกลียว เราสามารถสวมไปใกล้ๆผนังเลย แต่เวลาสวม เวลาสวมต้องดูให้ดีนะครับท่านผู้ชมโปรเกียนโอลิงสีดำมันจะจำเป็นมากถ้ามันบิดเบี้ยวนี้ มันจะมีกลิ่นเหม็นในห้องน้ำมากครับเราจะต้องใส่ให้มัน ไม่บิดและไม่เบี้ยวแล้วให้ตรงรูครับ เป็นไง
ฝั่งนี้รูเบลอเลย
ดูเลย
อืมรู
ช่องนี่เหรอ
อืม มันชนหรือเปล่า ของข้างหลัง ให้ผมดูนะ
ชนยางแล้ว
อืม ดูแล้ว
เออชนยางแล้วจากลมแล้ว
มันก็ได้อยู่แหละ
อืม
ถ้าถูไป
เดี๋ยวเราอัดเข้าไปมันก็ดีดยางเข้าไปก็จะเหลือน้อย สักครึ่งเซนก็ดูดีแล้ว เสียบได้ยังวะมันเหลี่ยม
ลองอ่ะลองลอง
อันนี้คือน็อตหัวน็อตตัวเมียท่านผู้ชมนะยึด ยึดในตัวของโถฉี่นะ ให้มันแข็งแรง อาจจะเข้ายากหน่อยนะท่านผู้ชมเพราะช่องมันเล็กมากเลย เข้าได้ ปวดคอ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดู ตรงน็อตที่ใส่เมื่อกี้นะ ว่ามันอยู่ตรงไหน นี่ครับน็อต อยู่ในช่องเล็กๆสองตัวประกบสองข้าง เรายึดอ่างเรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะ ยาแนวขอบด้วยปูนขาวท่านผู้ชมแถว แถวนี้ แล้วเราก็จะใส่ ท่อจากฝักวาล์วด้วย ไว้ ก็ หัวเกณฑ์ แล้วผมก็จะเสริมเทปไปนิดนึง เสริมเทปตรงนี้ไปนิดนึง สัก สามสี่รอบ ตรงนี้ ตัวนี้พอ นี่เสียบลงไป ใส่โปรเกน อันนี้เป็นโปรเกนเขาเรียกโปรเกนไฟนะครับมันจะไม่ใช่โปรเกนดำยางดำนะ ตัวนี้ ตัวนี้จะใช้กุญแจบีบจะบีบจะบีบแรงนะเดี๋ยวมันเป็นรอย บีบเบาๆแล้วก็ขันแล้วก็ตัวนี้ก็ ขันเข้าไปเลย กุญแจนิดนึง เราจะลองกดดูนะจะรั่วก็ โอ้โหตรงนี้นิดนึง โอเค หาย ยาขอบด้วย ปูนขาว มันจะกลมกลืนกับผนังนะครับท่านผู้ชมมันจะสวยงาม ก็สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการติดตั้งโถฉี่โถปัสสาวะ ห้องน้ำชาย ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจครับ สำหรับใครต้องการจะเปลี่ยนสุขภัณฑ์หรือว่าย้ายสุขภัณฑ์หรือว่าติดตั้งอ่างล้างหน้าโถฉี่ ชั้นวางของ กระจก ส่องหรือว่า อะไรทุกอย่างในห้องน้ำภายในห้องครัว เราก็ยินดีบริการถึงบ้านครับ ก็อยาก ติดต่อก็ที่ Facebook ครับแฟนเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจอีกทีครับที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจกับทีมงานช่างเล็กมาโดยตลอดครับ หวังว่า คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและก็ได้ศึกษาดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำเองที่บ้าน หรือว่ามีข้อสงสัยอันใดแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาครับ ขอบคุณอีกครั้งครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ